สวัสดีครับเพื่อนครับก็เดี๋ยววันนี้มาซ่อม set top box นะครับของยี่ห้อสามารถนะเพื่อนนะครับเป็นใช้ adapter 5 โวลต์นะครับเพื่อนครับ เจ้าตัวนี้ใช้ adapter 5 โวลต์นะ ก็เบื้องต้นนะครับที่ได้รับแจ้งก็คือ เสียบแล้ว ไม่ติดไม่ทำงานนะเพื่อนนะ เสียบแล้วไม่ติดไม่ทำงานนะเพื่อนนะก็มาดูครับว่า เป็นที่อะไรนะครับ เสียบไฟเข้าไปนะครับ นะช่องไหนอ่ะช่องนี้นะเพื่อนนะ ช่องนี้เป็น AV นะเพื่อนนะ อันนี้เป็น เสียบอะไรไม่รู้ครับ อ๋อเป็นตัว รีโมทนะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมของเขานะครับส่วนมากก็จะเสียบเป็น AV ตัวนี้มันจะเสียบอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสเตอร์อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น RCA นะครับตัวนี้จะเป็นพอร์ต HDMI นะครับ เนี่ยก็เสียบเข้าไปนะดูมีไฟไหม ก็ไม่มีไฟขึ้นมาเลยนะเพื่อนนะเนี่ยไม่มีไฟอะไรเลยนะ กรณีแบบนี้นะเพื่อนนะกรณีที่เป็นรุ่น adapter นะครับ ก็จะต้องเช็คทั้ง adapter แล้วก็ต้องเช็คทั้งตัวเครื่องนะครับว่า มันเป็นที่อะไรนะเพื่อน นะครับ ก็มารื้อที่ adapter 5โวลต์ของเขานะครับใช้5โวลต์2แอมป์นั้นเพื่อนนะ อันนี้ ไม่น่าจะใช่มากับเครื่องนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าสเปคยังไงนะครับ5โวลต์2แอมป์นะฮะอันนี้ก็ขาดไปแล้ว ก็ถือว่าตรงนะ อันดับแรกมาวัดที่ตัว ที่หม้อแปลงก่อนนะว่า5โวลต์2แอมป์แล้วออก5โวลต์2แอมป์ไหมนะครับ นี่เป็น รูมันเล็กงั้นเพื่อนผมจะหาอะไรจิ้มหน่อยเพราะว่ามัน เรียกว่าอะไรมันมิเตอร์ไม่เข้าไม่ได้นะ สายมิเตอร์เข้าไม่ได้ใช้ อันนี้เข้าได้ไหม พอได้อยู่นะครับ ก็ปรับไปที่20โวลต์นะครับ เอามาดูครับ เอาไม่ขึ้นเลยเนี่ยไม่ขึ้นเลยครับ ก็คงต้องซ่อมหม้อแปลงของตัว5โวลต์นี้ก่อนนะครับ เอามาดูครับนะครับ คลิปที่แล้วเราก็เพิ่งจะแปลงจาก5โวลต์เป็น12โวลต์ไปนะคลิปนี้มาแล้ว ผมจริงๆรุ่นนี้ผมก็มีนะเดี๋ยวมันเป็นรุ่นเขาเรียกว่าอะไรรุ่นตัว ที่เราแปลงมาแล้ว12โวลต์เอาไว้ซ่อมพวกเครื่อง DVD นะเพื่อนที่ติดตาม FC ที่ติดตามก็จะรู้ครับ โอเคไม่เป็นไร ก็รื้อออกมาลักษณะนี้นะเพื่อนนะ นะครับ โอ้โห งัดสายหลุดเลยนะครับ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเชื่อมนะครับ ไม่ติด ก็ โอ้โหนะดูแล้วก็น่าจะรู้แล้วเพื่อนนะ เพื่อนมองเห็นป่ะครับ เนี่ยฮะ C ฝั่ง output มันบวมนะเพื่อนนะ ตัวนี้มันกี่โวลต์นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ10 โวลต์นะครับ10 โวลต์กี่ไมโครฟารัดไม่รู้นะมันบังด้านนี้นะเพื่อนนะ โอ้470เพื่อนนะ10 โวลต์470ก็โอเค เดี๋ยวเราค่อยหามาใส่นั้นเพื่อนนะเอามาดูว่ามันเป็นที่ supply หรือว่าเป็นที่ฝั่ง output เพราะว่า <coughs> ถ้าเกิดปกตินั่นเพื่อนนะอันนี้ก็ เขามีตัว เขาเรียกอะไรตัว ป้องกันคลื่นรบกวนที่ ค่อนข้างที่จะดีนะเพื่อนนะนี่ครับ นี่ครับ ฝั่งหนึ่งก็ สายไฟฝั่งหนึ่งเนี่ยวิ่งมาตรง ค่อมระหว่างตัว C ตรงนี้นั้นเพื่อนนะ นะครับ นะบวกตัว CX ตัวนี้นั้นเพื่อนนะแล้ว เพื่อที่จะ กรองกระแสอะไรต่างๆนะถ้าเกิดมัน แรงดันไฟเขาเรียกว่าเหมือนไฟกระชากไฟ แรงๆนะครับ ตัวนี้ก็จะตัดไปนะครับตัวนี้ไม่ก็ดูง่ายครับตัวนี้ก็ดูแค่ว่ามันเสียรูปหรือเปล่านะครับ พอตัวนี้ผ่านก็จะวิ่งมาตรงเซตของตัว ไดโอดนะครับนี่ฮะที่เขาต่อเป็นไดโอดบิดไว้ธรรมดาเนี่ยเพื่อนนะตรงนี้ครับ4ตัวตรงนี้นั่นเพื่อนนะ ไม่รู้เพื่อนจะมองเห็นหรือเปล่า ผมขยายนิดนึงก็ได้ครับ นี่ครับ มันจะมีไดโอดอยู่4ตัวนะ ถึงจะส่งมาตัว C นะครับ ส่งมาตัว C ฝั่งนี้ครับเพื่อนครับ ก่อนที่จะ ข้ามมันจะมีตัว opto นะครับตัว opto ตัวนี้นะครับ opto ก็เขาก็จะทำหน้าที่แบบว่าถ้าเกิด เวลา output ของใครที่มันออกไม่นิ่งอ่ะเมื่อเวลาเราวัดแรงดันไฟแล้วมันวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาเพื่อนก็มาเช็คตัว opto นะครับตัวนี้จะทำให้มัน กระแสไฟเรียบ นิ่งขึ้นนะประมาณนี้ครับก็คือจะช่วยตัว C อ่ะกรองตัว C นะครับเพราะตัวนี้มันจะเป็นตัวข้ามระหว่าง บอร์ด supply มาไงเพื่อนข้ามมานะครับ เบื้องต้นผมจะ คงจะไม่วัดพวก ทางไอ้ supply นั้นเลยนะผมจะลองเช็คตัว เปลี่ยนตัวไอ้10 โวลต์ตัวนี้ก่อนครับ 470 ตัวนี้นะครับว่าเพราะว่าอยากจะเชื่อมสายเข้าไปก่อนครับ นี่ครับเพื่อนครับก็ ผมเชื่อมสาย ที่มันหลุดไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะเอาตัว C ตัวนี้ออกนะเพื่อนนะ นี่ครับ เพื่อนจะใช้ตัวดูดตะกั่วก็ได้นะครับ ใครมีตัวดูดตะกั่วก็ ใช้ตัวดูดตะกั่วได้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ บวม <laughs> ทิ้งไปครับ ก็เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปอ่ะตัวใหม่ผมอะไรผมหายไปไหนละ อยู่นี่ครับ ก็จะ เพื่อนนะ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นั่นเพื่อนนะ โฟกัสไหมครับ จะต้องเรียบๆอย่างนี้นั่นเพื่อนนะ10 โวลต์ มาดูที่ บอร์ดครับ ว่าตรงนี้จะเขียนคำว่าลบอยู่เราก็เอา เนี่ยขาวๆเนี่ย ด้านลบเนี่ย ใส่ไปฝั่งด้านลบนะครับ แบบนี้นั่นเพื่อนนะ ก็เชื่อมแค่นั้นเองครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ เนี่ยเพื่อนก็ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะ ใส่เข้าไป แล้วก็เสียบปลั๊ก ลองดูนะเพื่อนนะ นี่ครับก็ใส่เข้าไปฮะเดี๋ยวผมจะยังไม่ยึดน็อตนะเพื่อนนะ ยังไม่ยึดน็อต โอเค ก็น่าจะเป็น C ตัวเดียวแล้วครับเพราะว่าดูแล้วมัน ค่าไม่น่าจะมีอะไรนะเพื่อนนะเวลาซ่อม ก็เสียบวัดไป เสียบเข้าไปขั้วบวก วัดไม่ได้สายมิเตอร์ไม่ถึงก็ทำลักษณะอย่างนี้นะเพื่อนนะ มิเตอร์มาวัด ก็จะเป็นการซ่อม2อย่างเลยนะเพื่อนนะวันนี้นะ มาอย่างมาแล้วครับ นะครับ นิ่งนะ กรณีที่มัน ไฟมาแต่ไม่นิ่งเพื่อนๆก็ไปเช็คตัว auto นะเพื่อนนะ ตอนนี้นิ่งแล้วนะครับ นี่ครับ 5.6 นิ่งแล้วเราก็จะมาลอง ตัว เดี๋ยวแกะดูก่อนก็ได้ครับยังไม่เสียบไฟเลยดีกว่านะครับ เสียบไฟเลยเกิดมัน มีรอยไหม้หรือว่ารอยอะไรจะเป็นซ้ำเติมเข้าไปจะงานเข้ามากกว่าเดิมนะ ก็เดี๋ยวแกะ เป็นกิฟนั่นเพื่อนนะตัวนี้เป็นกิฟอยู่เนี่ยด้านข้างนะครับ ของสามารถนะเป็นกิฟอยู่นะครับ โอ้โหนะครับเพื่อนนะ เห็นสนิมเห็นอะไรไหมครับ <coughs> มีรอยไหมอ๋อมีรอย เห็นไหมครับ ก็ เป็นเขม่าธรรมดาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เบื้องต้นผมจะล้างบอร์ดก่อนดีกว่าครับก่อนที่จะเสียบไฟนะเพื่อนเพราะมันมีความชื้นนะครับ เราถึงไม่เสียบไฟเลยโดยตรงไงถ้าเกิดเสียบไฟเลยบางทีมันอาจจะลัดวงจรในพวกความชื้นนี่แหละครับเดี๋ยวลอง ทำความสะอาดก่อน ก็ใช้ทินเนอร์ธรรมดานะครับเพื่อนๆครับ นะครับ เช็คทำความสะอาดนะครับ กรณีที่เราซ่อมกล่องดิจิตอลที่ เขาเรียกว่าอะไรที่มันมี supply ด้านนอกนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะใสขึ้นนะครับ ความชื้นต่างๆก็จะไม่มีนะครับ เพราะว่า IC เล็กๆพวกนี้เพื่อนๆนะเห็นไหมครับ เนี่ยมัน IC พวก เล็กๆพวกต่างๆนี่เห็นไหมครับถ้าเกิดมันมีเขาเรียกว่าอะไรมีความชื้นแม้แต่นิดนึงมันถึงกันไงจริงๆมันจะต้องไม่ถึงกันอะบางตัวนะ พอมีความชื้นเชื่อมโยงแรงดันไฟเข้าไปอย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันช็อตได้นะ นี่มันขึ้นสนิมจังเลยนะตรงนี้เดี๋ยวผม ทำความสะอาดให้ทุกจุดเลยนะด้วยนะ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเคแล้วล่ะ ลอง adapter ดูครับทีนี้ ขึ้นไปแล้วก็ไป ก็คงไม่ไปต่อเข้าทีวีแล้วเพื่อนนะ อ่ะผิด อันนี้รู AV นี่รู adapter ตัวนี้ขึ้นไฟแล้วเพื่อนครับนี่ครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ นี่ครับ ที่แรกว่าจะไม่ไปลองกับทีวีนะเพื่อนมันก็คงจะไม่ได้นะ เพราะไฟเข้าอย่างเดียวก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะใช้ได้นะ ผมก็คงจะต้องไปลองกับทีวีแล้วเพื่อน อันนี้ครับเพื่อนครับตอนนี้ผมก็ต่อเข้ากับทีวีเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนนะนะครับ ต่อให้เรียบร้อยแล้วนะก็จะมีสาย เสาอากาศแล้วก็นี่เป็นต่อเป็น HDMI นะครับก็เสียบปลั๊ก adapter ที่เราซ่อมมาเมื่อกี้นะครับ ทีนี้ก็จะลองเปิดไฟดูนะเพื่อนนะ เปิดไฟปั๊บเนี่ย ไฟขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่าที่ทีวีจะเป็นยังไงนะครับ ที่ทีวีก็เริ่มขึ้นแล้วเพื่อนครับนะครับ นี่ลูกค้าไม่ได้ให้รีโมทผมมานะก็ มาดูว่าเขาจะเป็นยังไงแค่นั้นเองครับ กรุณาเสียบสายอากาศไม่พบ กดปุ่มไฟเลี้ยง นี่ครับไม่มีรีโมทมันก็จะ ทำอะไรไม่ได้เลยเพื่อนแต่เบื้องต้นมันขึ้นอย่างนี้แล้วนะเพื่อนนะ ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะผมว่านะครับ เพราะว่าผมต้องเอาเขาเรียกว่าอะไรอะ กล่องมันเซตใหม่อ่ะมันจะต้องไปตั้งค่าให้ไฟเลี้ยงเสาแล้วก็ถึงจะกดผ่าน พอกดผ่าน มันก็จะไปตั้ง ว่าเราอยู่กรุงเทพปริมณฑลหรือว่าต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้นะเพราะว่ากล่องเขาแบบว่า พอ adapter เสียแล้วก็ ความจำหรือว่าชิปที่มันจำ ว่าเราใช้อยู่ตำแหน่งไหนมันก็ หายไปด้วยนะครับ มันเหมือนกล่องใหม่นะพูดง่ายๆเราเซตใหม่ อันนี้คือใช้ได้นะท่านเพื่อนครับ น่าจะใช้ได้ 100% ขึ้นภาพไม่มี เราดูที่หน้าจอทีวีนะขึ้นภาพแล้วมันไม่มีเขาเรียกว่าอะไร มันจะเป็นยุบยิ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 บนะถ้าเกิดมันกรณีที่เป็นในลักษณะนี้นะ ให้เพื่อนๆไปล้างบอร์ดแสดงว่าบอร์ดมันมีความชื้น นะ บอร์ดบางคนอ่ะแบบ พอเสียบแล้วมันขึ้นทุกอย่างแต่ว่ามันมีเหมือนเม็ดอะไรเล็กๆๆๆนี่ครับไปล้างบอร์ดนะครับก็จะหายเพื่อนสังเกตว่าที่ผม ยังไม่เสียบ adapter เข้าไปว่าผมล้างบอร์ดเห็นไหมมันจะนิ่งไฟจะนิ่งที่ตัวทีวีครับ ไม่มีเม็ดไม่มีอะไรนะครับ นี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ วันหลังลูกค้าก็รบกวนนะส่งมาซ่อมรบกวนรีโมทที่หนึ่งนะครับ จะได้เข้าไปเซตหรือว่าตั้งค่าอะไรต่างๆครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆครับ การซ่อม set top box นะครับ กรณีที่เป็น adapter แยกนั้นเพื่อนนะผมลองเสียถอดปลั๊กดับ นะครับ กรณีที่มี adapter แยกแบบนี้นะครับ ก็ให้เช็คที่ adapter นะครับ เป็นสิ่งแรกนะครับก่อนที่เราจะมาเช็คตัว กล่องนะครับ พอไฟเข้าแล้ว มันไม่ติดเนี่ยถึงจะมาไล่กล่องนะแต่สำหรับเคสนี้นะเป็นที่ C เสียเฉยๆครับ ที่ตัว adapter นะ ก็ง่ายๆครับ การเปลี่ยนนะครับ ก็ กลับเข้าไปดูได้ย้อนกลับเข้าไปดูนั้นกันมาก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ SC หรือว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ครับ ชอบก็กดถูกใจกด Subscribe กดติดตามช่องครับ ขอบคุณมากครับ